ตัวนี้สปริงชั้นบนครับ สปริงตัวใหญ่ สปริงชั้นล่างตัวนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นสปริงตัวเล็กมันจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็ผมจะใส่ลงไปแบบนี้ครับ จริงๆก็คือนะครับ เราไม่ต้องไปหาไอ้ที่ถ้วยสีขาวๆอันใหญ่ก็ได้ครับ ถ้าสมมติว่ามันหาของไม่ได้ ก็ใช้อันเล็กแบบนี้ครับ ก็คือเราจะแกะเฉพาะสปริงใส่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการใส่ครับ ทำนี้ครับ ก็ให้มันลงไปตรงล็อกของมันแบบนี้เนาะ ทีนี้เราใช้ควงปากแบนตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เนี่ยทีละนิดทีนี้มือนี้ประคองตัวนี้ไว้นะครับ อย่าให้มันหลุดเด้อ อย่างเงี้ยแบบนี้ ครับ เนี่ยออกมานิดนึงก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ปากแบนตัวใหญ่นะครับ กดไปแบบนี้ กดแล้วก็ดึงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ปล่อยสปริงนี้ ตอนที่เราปล่อยสปริงมือฝั่งเนี้ยนะครับ เนี่ยให้เรากดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นสปริงมันจะหลุดออกมาครับ ครับผมเรียบร้อยครับนะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ อันนี้คือวิธีการใส่อีกแบบหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เราหาสปริงตัวเล็กที่ว่าถ้วยอันขาวๆอันใหญ่ๆเนี่ย ไม่ได้ครับ ก็ใส่อันเล็กได้ครับถอดเฉพาะสปริงใส่เนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็แนะนำให้ดูประมาณนี้ครับ ก็ลองไปทำมาดูเนาะครับ